สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาว พบพ้อกับบ่าวอ็อดสังคมคือเก่า วันนี้แต่เช้าบ่าวอ็อดจะออกมาสวนเนาะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศบ้านบ่าวอ็อดนะครับพี่น้อง เป็นภูเป็นป่า เราก็ออกมาแต่บ้านครับ ขี่รถไปครับพี่น้อง ไปเลยครับ วันนี้ก็สิมาดูว่า โอ้ ไฮ่สวนเป็นจั่งใด น้ำฝนตกสระ แม่นปลาออกสระแล้วบ่พี่น้อง เราจะไปเดินชมกันว่า สวนบ่าวอ็อดดูไฮ่นา น้ำพัด ป๊าดทิโธ ตั้งแต่พายุโนรูลูกนี้ ผลกระทบหลายที่เลยครับพี่น้อง ดูพี่น้อง ดูข้าว น้ำเซาะอยู่ไอ้นี่ครับพี่น้อง บัดเนี้ยเป็นฮ่องห้วย เซาะมีแต่ขี้ทรายพี่น้อง บ่าวอ็อดสิจอดให้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง ครับผม นี่พี่น้อง มันซัดข้าวน้ำไปเบิดพี่น้อง โอ้ มาแฮงครับ พายุลูกนี้ เป็นหอก เป็นห้วยไปเลยครับพี่น้อง มีแต่ขี้ทรายมาอั้นไว้ ครับผม แต่ก่อนก็เป็นข้าวแล้วพี่น้อง ป่าปาล์มมันก็ชอบแล้ว ป่าปาล์ม สวนปาล์มพี่น้อง ปาล์มมันก็มักแล้วครับ น้ำพอไอ้นี่ แต่ว่าพุ้น ข้างในพุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ เหลียวไป ร่องนู้นพี่น้อง ร่องพุ้นนะครับ พี่น้อง เป็นเอิดเติด น้ำพัดครับพี่น้อง แล้วไอ้นี่ก็เป็นขี้ทรายมาอั้นไว้ครับพี่น้อง ทรายล้วนๆ พี่น้อง มีแต่ทรายครับพี่น้อง อั้นจื้อลืออยู่พี่น้อง ถนนหนทางไปเบิดครับผม ทรายมาอั้นไว้พี่น้อง นะ จักจะได้กินมากกินน้อยเด้อพี่น้อง ข้าว เดี๋ยวเราไปเบิ่งสวนบ่าวอ็อด อันนี้เป็นนา นาที่เฮ็ดไว้ครับพี่น้อง ไปเบิดครับพี่น้อง จะได้กินข้าวบ่ล่ะครับ โอ้ ฝากหน่วยรัฐมาเบิ่งให้กันหน่อยเด้อพี่น้อง ครับผม เข้ามาเบิ่ง แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับ ทั้งอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ พี่น้อง ขอนแก่น ยโส แถวนั้น โอ้ รู้โตนเขาพี่น้อง ตรงนั้นก็น้ำท่วมคือกันครับ ขอฝากใจไปส่งไปช่วยเด้อบ่าวอ็อด ก็บ่มีหยังได้สิซ่อยครับ บ่าวอ็อดก็ ช่วงนี้บ่าวอ็อดก็ลำบากวิกฤตคือกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับพี่น้อง ไปดูว่ามันสวยขนาดไหน รีวิวความสวยธรรมชาติ ธรรมชาติมันก็ดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าอุทกภัยนี่นะครับ มันมาแบบ ไม่ได้คนนี่แบบ เสียหายเยอะครับพี่น้อง หลายพื้นที่ก็ขอเป็น แรงเชียร์แรงใจทาง ศรีเกษสุรินทร์เด้อคนครับ ดูในป่าปาล์มน้ำครับ โอ้โห มีแต่น้ำพี่น้อง นั่นแหละครับ เห็นว่าเขา น้ำทั้งนั้นเลยพี่น้อง มีแต่น้ำครับ ตกแฮงมากเลยเมื่อคืนเนี่ย โอ้ ตกอยู่ 3 มื้อติดต่อกันแล้วพี่น้อง บ้านบ่าวอ็อด ยางก็บ่ได้กรีดพี่น้อง กรีดไว้มื้อนั้นก็ฝนสะขาวอ้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิชี้ให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับ โอ้ น้ำ บ่แม่น สวนบ่าวอ็อดนี่น้ำขาดละบ่พี่น้อง ต้านอยู่บ่ครับ บ่แม่นขี้กระเหอะไปตันไว้บ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิจอดเบิ่ง แล้วก็บ่าวอ็อดสิพาไปเบิ่งครับว่าน้ำมันแห้งบ่ ก็น่าสิแห้งพอสมควรเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิจอดเบิ่งก่อนพี่น้อง ครับผม บัดนี้ก็บ่าวอ็อดสิพาไปรีวิวครับ คลิปนี้มาถึงฮอดสวนแล้วพี่น้อง น้ำแม่นขุ่นหรือวะพี่น้อง เยี่ยมน้ำขุ่นครับ พี่น้อง โอ้ อยู่สวน ถึงสวนบ่าวอ็อดแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ แต่ว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ แต่ฝนตกดี แต่ว่ามันตกหลายมันก็บ่เวิร์กแล้วพี่น้อง ครับผม ย่านอันนี้มันขาดครับพี่น้อง พุ้นน่ะ น้ำโจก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  พี่น้อง สระบ่าวอ็อด อันนู้นก็ท่อระบาย พี่น้อง มีท่อระบาย บ่าวอ็อดเฮ็ดท่อระบายไว้พร้อม เห็นไหมครับ ตรงนู้นน่ะ ท่อระบาย มันไหลอยู่ครับพี่น้อง เป็นท่อระบายน้ำพี่น้อง อันนี้เราไปชมกันครับ นี่บักเงาะปลูกใหม่ ตัวบักเงาะก็งามดีครับ เขียวดีพี่น้อง บักเงาะปลูกปีนี้แหละครับ ปลูกใหม่ โอ้ งามดีครับ บ่ค่อยได้เบิ่งเลยครับ สวน ตั้งแต่ฝนตก 3-4 มื้อ 5 มื้อ แต่ 4 มื้อขึ้นหลังบ่ได้เข้าสวนเลย หัวซิมาเข้ามามื้อนี้ละ เป็นจั่งใดบ้างบุ สวนบ่าวอ็อด ครับผม ก็อุดมสมบูรณ์อยู่ กล้วยก็มีครับ กล้วยน้ำ กล้วยหอม มีเบิด บักเงาะ ปลูกหลายอยู่ครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ ฝากเด้อพี่น้อง เบิ่งแยงกันครับ นี่ครับ บักเงาะปลูกปีกายปีก่อน เดี๋ยวเราไปดูครับ ทุเรียนก็มี แต่ว่า ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจไปทางศรีเกษอุบลเด้อพี่น้อง สู้ๆ ครับ สู้ๆ เด้อพี่น้อง บ่าวอ็อดเป็นกำลังใจให้ครับ ถึงบ่าวอ็อดสิบ่มีหยังก็ขอเป็นแรงใจนี่แหละ สู้ๆ ไปนำกันครับ จะผ่านวิกฤตไปด้วยกัน ทั้งชัยภูมิก็ดีเนาะพี่น้อง เราคนไทยด้วยกัน เราก็ต้องช่วยกันครับ เราต้องสู้ร่วมมือช่วยกันครับ ถึงว่ารัฐบาลชุดนี้มันยังไม่ประสบความสำเร็จปานใดเนาะ ยังไม่ลงตัวปานใด เศรษฐกิจก็ช่วยๆ กันไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็ช่วยๆ กันไปเนาะ วันนี้บ่าวอ๊อดก็ตื่นแต่เช้า บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็ตกอยู่เบิดคืน ตกแฮงด้วยพี่น้อง โอ้ ตกจนแบบ ข้าวจนที่แบบมาเบิ่งข้าวน้ำซ้ำปลานี่ ข้าวที่ว่าบ่าวอ๊อดให้เบิ่งเมื่อกี้เนี่ย ที่ว่านานะ โอ้ ขี้ทรายอั้นเบิด บัดนี้จะได้เอาขนขี้ทรายครับพี่น้อง ยามแล้งขนขี้ทราย เอาไว้เฮ็ดบ้านเด้พี่น้อง โอ้ เฮ็ดถนนหนทาง อยู่ไฮ่อยู่สวนอยู่บ้าน เทบ้านเทช่อง เฮ็ดบ้านเฮ็ดไอ้นี่ครับ ทรายก็แพงพี่น้อง อิหยังก็แพง เศรษฐกิจบ่ดีครับพี่น้อง ทุกวันนี้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดอยู่เถียงครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเดินเบิ่งสวนว่ามันมีอิหยังเสียหายแน่ โอ้ บ่ไหว บ่ไหว นี่ครับ สวนบ่าวอ๊อด บ่าวอ๊อดเฮ็ดไว้บิ๊กไบค์ เป็นล้อยางครับ นี่ครับ นี่ นี่ นี่พี่น้อง หลายคันเลยพี่น้อง ล้อยาง นี่ครับ นี่มาสวนนี้บ่อื่นกินป้ายบ่าวอ๊อด เห็นบ่ครับน่ะ ป้าย อันนี้ก็เป็น นี่ครับ เป็นรถสกายแล็บ นี่ครับ นี่ถึงสวนบ่าวอ๊อด โอ้ เห็นยางนี่บ่อยากเบิ่งเลยครับ ขาวอ้าม พี่น้อง ว่าเป็นหยังคือขาว โอ้ มันในนี่พี่น้อง มันกรีดไว้แล้วฝนตกใส่ บ่อยากเบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่ต้นทุเรียนครับ ทุเรียน ต้นใหญ่ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ทิ้งท้ายไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง มาถึงสวนแล้ว บ่าวอ๊อดจะได้ทำงานครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยว่ากันใหม่นะครับ นานๆ ได้ลงคลิป อาทิตย์ปลายแล้วบ่ได้ลงคลิป มาคลิปนี้มาเบิ่งสวนก่อน 4-5 มื้อบ่ได้มาสวนหัวสีมาครับพี่น้อง ครับ เอาคลิปนี้ทิ้งท้ายไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ